และนวัตกรรมที่ผมได้จัดนำเสนอคือ กิจกรรมหนังสั้นสร้างคนเก่ง พัฒนาคนดี เนื่องจากว่าเป็นครูวิทยาศาสตร์ จึงอยากจะนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการผลิตหนังสั้นในลักษณะของโครงงาน เพราะว่าการที่จะได้หนังสั้นสักเรื่องหนึ่ง มันก็ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่ชื่อเรื่อง นะครับ สร้างพล็อตสร้างบทลงมือถ่ายทำก็สอดคล้องกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สามารถที่จะนำมาใช้ในบูรณาการในการจะทำหนังสั้นได้ แล้วก็เพื่อส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถมีความสนใจ ให้มีความเป็นเลิศทางด้านทำหนังสั้น สามารถที่จะนำหนังสั้นไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ และเพื่อที่จะนำสื่อหนังสั้นที่ได้นี้ไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนา นักเรียนในโรงเรียนของ ของเราให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยใช้หนังสั้นคุณธรรมเป็นแนวทางในการชี้นำ นะครับ ผลที่ได้รับ พบว่านะครับ หนังสั้นของ เรานะครับในนามของ ที ซี เอส Group ได้รับรางวัลระดับประเทศอยู่หลายเรื่องนะครับ แล้วบางเรื่องนะครับก็ได้รับรางวัลถึง ไปตัวแทนไปแข่งขันระดับเอเชียที่ประเทศญี่ปุ่น สอง ปีซ้อนแล้วนะครับ โดยมูลนิธิหนังไทยนะครับ เด็กแกนนำสองคน ปัจจุบันนี้ก็เรียน อยู่ที่มอรังสิตนะครับ เอกฟิล์มเรียนทุนนะครับ เรียนทุนเรียนฟรีทุนของในหลวง แล้วก็ นะครับ จะเห็นได้ว่าจากรูปเหล่านี้นะครับ จะได้มีการรับรางวัลต่างๆ มากมายทีเดียวนะครับ ซึ่งเด็กก็มีความเป็นเลิศในการทำหนังสั้นตรงนี้ แล้วก็ นะครับ เมื่อพี่จบไปรุ่นน้องก็สืบทอดต่อมาเป็นสายเลือดใหม่ ก็ยังคงที่จะไว้ฝีมือเช่นเดียวกับรุ่นพี่นะครับ แต่ที่ว่าลืมไม่ได้คือนี่คือเด็กนักเรียนจำนวนน้อย ที่ลืมไม่ได้คือเด็กนักเรียนอีก สี่ห้าร้อย คนในโรงเรียน เราก็ได้นำเอาหนังสั้นนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยสร้าง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้เกิดกับเขา โดยการให้ นะครับใช้สื่อสร้างสรรค์วิดีโอสร้างสรรค์อาจจะเป็นครูสาระสังคมบ้างครูโฮมครูที่ปรึกษาบ้างโฮมรูมบ้างให้เด็กได้ดูบ่อยๆโดยเด็กซึมซับไปโดยอัตโนมัตินะครับ และในส่วนของสังคมก็ได้เอา เอาสื่อเหล่านี้ไปทำเป็นโครงงานนะครับ สังคมคุณธรรมสังคมนะครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจากโรงเรียนแล้วชุมชนก็ยังได้นะครับ ได้รับความช่วยเหลือจากเราในการจัดทำนำการนำเสนอทำหนังสั้นบ้าง หรือ present หน่วยงานต่างๆ จนได้รับรางวัลระดับประเทศเช่นกันนะครับ นะครับ ถึงแม้ว่าบางเรื่องจะไม่ได้รางวัลนะครับ แต่เนื้อหาก็น่าสนใจที่จะ เป็นสื่อการสอนที่ดีได้เช่นกัน ขอบคุณครับ